بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเอ็นดูความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้อง ทุกท่านนะครับพี่น้องอยู่ทางบ้านพี่น้องที่ อยู่ทางสถานี YATEEM TV นะครับพี่น้องครับการเรียนรู้การทำความเข้าใจในเรื่องราวของอิสลามนั้นถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องมุสลิมและก็มุสลิมะห์ทุกท่านนะครับเพราะว่าการเรียนรู้นั้นจะทำในเรื่องราวของศาสนานั้นจะทำให้เรานั้นเป็นบ่าวที่ใกล้ชิดพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นแบบประชาชาติที่มีความ จงรักภักดีแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องราวของศาสนาแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกันในเรื่องราวของศาสนาแล้วแน่นอนนะครับเราเองนั้นไม่สามารถที่จะพูดได้เลยว่าเรานั้นเป็นบ่าวที่ กตัญญูเป็นบ่าวที่รู้คุณพระผู้เป็นเจ้าหรือเปล่านะครับพี่น้องครับการเรียนรู้การทำความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนานั้นถ้าพี่น้องมีความรู้มีความเข้าใจแน่นอนนะครับชีวิตในดุนยานี้เนี่ยเราสามารถอยู่ตรงไหนก็ได้ของดุนยานี้ไม่ว่าเราจะไปทำงานไม่ว่าเราจะไปเรียนหนังสือไปเป็นพ่อค้าไปเป็นนักธุรกิจนะครับเราก็สามารถเอาศาสนาของอัลลอฮ์นั้นมาให้ความรู้ความกระจ่างในการดำเนินชีวิตของเราได้นะครับพี่น้องครับในช่วงนี้เนี่ยเราก็อยู่ในช่วงของเดือนชะบานซึ่งเดือนชะบานนั้นก็เป็นเดือนที่จะเหมือนกับว่าเป็นประตูสู่รอมฎอนคำว่าชะบานนั้นนะครับซึ่งเป็นมีภาษาอาหรับมีความหมายหลายความหมายนะครับหนึ่งในนั้นก็แปลว่าผู้คนหรือว่าประชาชนนั้น <coughs> ประชาชนนั้นได้ กระจัดกระจายไปบ้างก็ว่ากระจัดกระจายไปหาน้ำบ้างก็ว่ากระจัดกระจายไปในเรื่องของการทำสงคราม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเป็นเดือนรอยับคือเดือนรอยับเนี่ยเป็นเดือนต้องห้ามนะครับที่พวกเราทราบกันดีแล้วนะครับว่าเดือนต้องห้ามในอิสลามนั้นมีอยู่4เดือนด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือเดือนรอยับที่มาก่อนเดือนชะบานนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นเดือนที่ต้องห้ามตรงนี้เนี่ยหมายถึงรอยับเนี่ยห้ามทำศึกทำสงครามนะครับหลังจากนั้นเนี่ยประชาชนก็อยู่บ้านอยู่ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับพอเวลามาถึงเดือนชะบานเนี่ย ก็กระจัดกระจายไปทำสงครามมั่งไปหาน้ำมั่งอันนี้ก็เป็นความหมายนะครับที่มาของเดือนชะบานแน่นอนนะครับในเดือนชะบานเนี่ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านเองได้มีแบบอย่างให้ ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติในเรื่องของการอิบาดะห์แน่นอนนะครับในเรื่องของการทำอิบาดะห์นั้นเราเองเนี่ยจะเสกสรรขึ้นมาจะนึกคิดขึ้นมาแล้วก็เอามาปฏิบัติแล้วเราก็นี่ไงคิดว่ามันดีคิดว่ามันถูกต้องคิดว่าได้ผลบุญนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้สติปัญญาของเราแล้วเราก็แน่นอนนะครับศาสนาเนี่ยก็เหมือนกับว่าการประพฤติปฏิบัติก็ต่างคนต่างทำไปไม่มีแบบอย่างไม่มีที่มาที่ไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า อิสลามของเรานั้นไม่ได้มีแบบนั้นนะครับไม่ได้เป็นรูปแบบที่ อนุญาตให้ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเอาไปปฏิบัติซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกถ้าเราจะคิดเอาเองในเรื่องของศาสนา ผมขอยกคำพูดของอาลีบินอบีตอเลบนะครับว่าเรากานะดีนบิรเราะละกานะอัสฟัลคุฟเอาลาบิลมะซะ มินอะลาฮุนะครับ มินอะลาฮิ วะกอดรออัยตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัมซะฮุอะลาซอฮิริ คุฟฟิฮินะครับคุฟไฟฮิ อาลีบินอบีตอเลบบอกว่านะครับ เรากานะอัดดีนบิรเราะถ้าหากว่า ศาสนานั้น ใช้ความคิดเอามาจากความคิดเอามาจากสติปัญญาของพวกเราแล้วแล้วก็ละกานะอัสฟัลคุฟเอาลาบิลมะซะ มินอะลาฮิ ก็จะมีการลูบบนรองเท้าเนี่ยนะครับลูบใต้รองเท้าเนี่ยก่อนที่จะลูบบนรองเท้า วะกอรออัยตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยัมซะฮุอะลาซอฮิริคุฟไฟฮิ แต่แท้จริงฉันนั้นเห็นท่านนบีนั้นลูบ บนรองเท้านะครับทั้งสองข้างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือแบบอย่างนะครับ ถามว่าทำไมผมถึง เอาหะดีษขึ้นมาเอาหะดีษบทนี้ขึ้นมาพูดกับพวกเรานะครับอันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ท่าน อาลีบินอบีตอเลบพยายามจะสื่อพยายามที่จะบอกให้เราว่าศาสนานั้นถ้าเราใช้ความคิดของตัวเองแล้วเราก็นะครับเรานั้นก็จะต้องลูบใต้รองเท้าเนี่ยก่อนที่จะลูบบนรองเท้า นะครับถามว่าทำไมเพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ยนะครับเราใช้ฝ่าเท้าเนี่ยเดินนะครับไม่มีใครหรอกนะครับที่เอาหลังเท้าเดินเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งสกปรกที่มันเปื้อนรองเท้าเนี่ยแน่นอนนะครับเราก็จะต้องลูบข้างล่างรองเท้าเพื่อที่จะให้สิ่งสกปรกตรงนั้นเนี่ยหายออกไปจากรองเท้าของเรา แต่อาลีบอกว่าฉันเห็นนบีนั้นลูบบนรองเท้าทั้งสองของท่านนี่เห็นไหมฮะอันนี้คือแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นทำเอามาเป็นแบบอย่างซึ่งความคิดตรงนี้เนี่ยเราเองก็ไม่สามารถที่จะ ไปคิดแล้วก็ไปแต่งเติมหรือเสริมในเรื่องของศาสนาได้นะครับ ในเรื่องของเดือนชะบานนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ประพฤติปฏิบัติในเรื่องของการทำอิบาดะห์ที่เป็นซุนนะห์นะครับให้กับเราเห็นให้กับเราได้เอามาไปปฏิบัติซึ่ง สิ่งที่ท่านนบีทำเนี่ยนะครับพี่น้องเป็นการกระทำที่ มีหลายหะดีษด้วยกันไม่ว่าจะถูกบันทึกในอิบนิมายะห์หรือว่าใน กิตาบอัศฮาบุสุนันนะครับ แล้วก็ใน ซอฮีฮ์มุสลิมซอฮีฮ์บุคอรี เขียนพูดเหมือนกันหมดเลยนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการถือศีลอดนะครับตรงนี้เนี่ยผมเองผมก็อยากจะรณรงค์ให้พวกเรานั้นได้มีการถือศีลอดในเดือนชะบานมีหะดีษหนึ่งนะครับที่ นางอาอิชะห์ ได้กล่าวเอาไว้ว่าซึ่งพี่น้องรู้แล้วนะครับว่าหะดีษบทนี้เนี่ย นางอาอิชะห์ได้กล่าวเอาไว้ และอย่างหนึ่งนะครับพระนางอาอิชะห์เนี่ยนะฮะเป็นอุมมุลมุมินีนเป็นแม่ของบรรดาผู้ศรัทธาเป็นภรรยาสุดที่รักของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนางได้กล่าวเอาไว้ว่ากานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะซูมุฮัตตานะกูลาลายุฟติร นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านจะ บวชนะครับบวชจนกระทั่งเรากล่าวว่าท่านนั้น จะบวชตลอดนะครับจะบวชตลอด วะยุฟติรุฮัตตานะกูละลายะซูมุ และท่านนั้นก็จะไม่บวชจนกระทั่งเรานั้นกล่าวว่าท่านนั้นจะไม่บวชอีกเลยอันนี้คือคำพูดของนางอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับฟะมารออัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิสตักมะละซิยามุชะฮรัยน์ ซิยามะชะฮรินอิลลารอมฎอน และนางก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าฉันนั้น ไม่เคยเห็นท่านนบีถือศีลอด ที่จะเต็มเดือนเลยอิลลารอมฎอนยกเว้นแต่ว่าเดือนรอมฎอน วะมารออัยตุฮูอักซรซิยามันมินฮูฟีชะบานและฉันนั้นก็ไม่เห็นท่านนบีนั้นที่จะทำการถือศีลอดเดือนไหนมากไปกว่าเดือนชะบาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในคำพูดของนางอาอิชานั้นแบ่งออกเป็นบวชสองประเภทด้วยกันหรือว่าแบ่งออกการถือศีลอดเป็นสองประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งนะครับท่านนบีนั้น อิสตักมาลาซิยามะชะฮรินอิลลารอมฎอนนะครับไม่ได้ถือทำการถือศีลอดเดือนไหนเลยยกเว้นเสียที่จะเต็มเดือนนะครับยกเว้นเสียแต่ว่าเดือนรอมฎอนซึ่งเดือนรอมฎอนเนี่ยพี่น้องคงทราบแล้วนะครับว่าเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่ เป็นการถือศีลอดที่เป็นฟัรดูหรือว่าเป็นวาญิบหรือว่าเป็นรุกล ที่เรานั้นไม่สามารถที่จะ มีข้อแม้และเงื่อนไขอะไรได้เลย ที่จะไม่ถือศีลอดนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับมุสลิมแล้วก็มุสลิมะที่บรรลุนิติภาวะเนี่ย จะต้องถือศีลอดทุกคนไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขยกเว้นแต่ว่ามีอุปสรรคทางด้านศาสนาที่อนุญาตให้ละศีลอดได้อนุญาตที่ไม่ต้องถือศีลอดได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องมาถือใช้ในเดือนอื่นตัวอย่างเช่นผู้หญิง หรือว่ามุสลิมะเราที่มารอบเดือนนะครับ มุสลิมะเราถ้ามารอบเดือนเนี่ยก็ไม่ต้องถือศีลอดแล้วก็ไม่ต้องละหมาดนะครับไม่ต้องถือศีลอดแล้วก็ไม่ต้องละหมาดแต่ในเรื่องของการใช้เนี่ยเราก็ไปใช้ถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนถ้าเราขาดไป7วัน สมมุติว่าเรามาประจำเดือน7วันเราก็ไปใช้ในเดือนอื่น7วันแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการละหมาดนั้น7 5 35 35เวลาที่เราขาดไปในขณะที่เรามาประจำเดือนในช่วงของเดือนรอมฎอนหรือว่าเดือนไหนๆก็ดีนะครับไม่จำเป็นที่เราผู้หญิงของเราหรือว่ามุสลิมของเรานั้นจะต้องมากอดอใช้นะครับใช้แค่การถือศีลอดที่เราขาดไปให้ครบตามจำนวนที่เรามาประจำเดือนนะครับหรือว่า หญิงที่มีเลือดหลังจากการคลอดบุตรอันนี้ไม่ต้องบวชก็ได้นะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับบวชที่เป็นฟัรดูนางอาอิชาบอกว่าไม่เห็นท่านนบีบวชเต็มเดือนนอกเสียจากเดือนรอมฎอนเท่านั้นนะครับ วะมารออัยตุฮุอักซรซิยามันมินฮูฟีชะบาน และฉันก็ไม่เห็นท่านนบีที่จะบวชเดือนไหนมากไปกว่าเดือนชะบานซึ่งการถือศีลอดหรือว่าบวชในเดือนชะบานเนี่ยนะครับ ท่านนบีนั้นบวชมากนะครับมากกว่าเดือนอื่นๆเราไม่รวมชะบานนะไม่รวมรอมฎอนนะครับเพราะว่าการถือศีลอดในเดือนชะบานนั้นเป็นบวชสุนนะตเป็นการถือศีลอดสุนนะห์นะครับสุนนะห์นะฮะอันนี้มี2ประเภทนะประเภทแรกฟัรดูในเดือนรอมฎอนนี่นะครับประเภทที่2ในเดือนชะบานท่านนบีบวชมากนะฮะบวชไม่เคยเห็นเดือนอื่นๆเนี่ยมากเท่ากับเดือนชะบานนั่นหมายถึงการถือศีลอดที่เป็นสุนนะนะครับเป็นสุนนะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะรณรงค์ให้เราท่านทั้งหลายนั้นมีความกระตือรือร้นมีความขมักเขม้นที่จะเอาใจใส่กันในเรื่องของการถือศีลอด ลูกเราก็สามารถเรียกขึ้นมากินซุโฮรนะครับ การถือศีลอดเนี่ยนะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถือศีลอดวันจันทร์ วันพฤหัสแล้วก็วันอาราฟะห์บวช6วันเดือนชะวาลเนี่ยนะครับรูปแบบในการถือศีลอดเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรเลย กับการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับมีกินตื่นขึ้นมากินข้าวซุฮรก่อนที่จะ ก่อนฟะญัรนะครับก่อนที่จะเข้าเวลาละหมาดซุบฮีนะเราก็ตื่นขึ้นมากินข้าวพอได้เวลาละหมาดมักริบหรือว่าเข้าเวลามักริบเราก็เริ่มละ ศีลอดได้นะเหมือนกันนะเหมือนกับเดือนรอมฎอนไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถือศีลอดประเภทใดก็แล้วแต่นะครับ นี่คือแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มีอีกรายงานอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในอิบนิมาญะห์ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นทำการถือศีลอด2เดือนติดต่อกันเลยนะครับอันนี้เนี่ยรายงานจากอุมมีซะลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัตมารออัยตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอมะชะฮรอยนิมุตตะตาบิอัยนิอิลลาอันนะฮูกานะยะซิลุชะอ์บานบิรอมฎอนนี่เห็นไหมฮะอันนี้เนี่ย ก็เป็นรายงานหนึ่งจากอุมมุสลามะห์บอกว่านะครับฉันนั้นไม่เคยเห็นท่านนบีถือศีลอด2เดือนติดต่อกันเว้นเสียแต่ ท่านนั้นถือชะบานจนกระทั่งเข้ารอมฎอนเลย ในหะดีษอีกหลายๆบทนะครับได้พูดกันในเรื่องของการถือศีลอดที่เป็นการถือศีลอดในเรื่องของ เดือนชะบานเนี่ยมีมากมายนะฮะแต่พิธีกรรมอื่นๆที่บ้านเราประสบอยู่พิธีกรรมอื่นๆที่บ้านเรานั้น ได้กระทำกันอยู่นั้นเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยเราเองเราอาจจะ คิดได้นะครับเพราะว่าเอ๊ะถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยกระทำอะไรกันแบบไหนนั่นก็คือในเรื่องของการทำขนมนี่ทำขนมก็มีนะฮะไปกินกันที่มัสยิดกลางคืนก็มีการละหมาดพิเศษนะครับมีพิธีกรรมอะไรมากมายนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยในแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับผมเองพยายามที่จะหาพยายามที่จะบอกกับพวกเราว่า แบบอย่างแบบนี้เนี่ยนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นในเรื่องของการทำอิบาดะห์เนี่ยนะครับแน่นอนจะต้องมีแบบอย่างมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วสิ่งที่ไม่มีแบบอย่างเนี่ยถ้าเราคิดขึ้นมาเนี่ยนะครับคิดขึ้นมาเองแล้วเรามาบอกว่านี่เป็นศาสนานี่เป็นการกระทำของท่านนบีนี่เป็นการกระทำที่นบีส่งเสริมให้กระทำเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับตอนต้นรายการเนี่ยผมก็ได้พูดกับพวกเราแล้วนะครับว่า เรากานะดีนบิรเราะละกานะ อัสฟะลิลคุฟเอาลาบิลมะซะ มินอะลาฮินะฮะ ถ้าเราใช้ความคิดของเราเนี่ยอย่างที่อาลีบอกเนี่ยนะครับว่าศาสนานั้นเนี่ยนะครับมาจากความคิดเนี่ยนะครับแน่นอนไอ้การลูบบนรองเท้าเนี่ยเราเองเราก็คงจะไม่ลูบข้างล่างเราเองเราก็คงจะไม่ลูบข้างบนนอกจากเสียว่าเรานั้นจะลูบข้างล่างแต่นี้เนี่ยแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องเอามาประพฤติปฏิบัติที่จะต้องเอามารณรงค์และก็ส่งเสริมกันนะครับ ในเดือนชาบานเนี่ยพี่น้องยิ่งช่วงนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ อยู่ในฤดูที่ค่อนข้างจะร้อนนะครับแต่ถ้าเรามีการถือศีลอดแล้วก็ผ่านไอ้ความรู้สึกในเรื่องของอากาศนี้ไปได้เนี่ยผมเชื่อว่านะครับเวลารอมฎอนมาถึงเนี่ยเราก็จะร่างกายของเราเนี่ยจะพร้อมเลยนะพร้อมเลยมันเหมือนกับว่าเรานั้นมีการวอร์มมีการอบอุ่นร่างกายนะครับเหมือนกับนักกีฬาเนี่ยก่อนที่จะลงสนามก็ต้องมีการวอร์มมีการอะไรแน่นอนนะครับเราเองเนี่ยก็สามารถถือศีลอดได้นะฮะเพื่อที่เรานั้นจะเตรียมตัวสู่รอมฎอนถึงแม้ว่าเราจะถือวันเว้นวัน2วัน ถือ2วันหยุดอะไรก็แล้วแต่นะครับจะมากน้อยเพียงใดก็แล้วแต่นั่นหมายความว่าเรานั้นประพฤติปฏิบัติตามแนวทางสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงามทั้งนั้นเลยดีกว่าเรานั้น ไปทำอย่างอื่นแล้วก็มีเจตนาในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นบิดอะห์สิ่งที่มันเป็นในเรื่องของอุตริกรรมที่ไม่มีในแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเองเราก็คงจะไม่สนับสนุนแล้วก็ไม่ส่งเสริมและเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ว่าการอ่านกุรอานเนี่ยมันไม่ดียังไงนะครับเราเองไม่สามารถพูดได้ว่าการรวมตัวกันซิกรุลลอฮ์ทำอิซิกุโบเนี่ยมันไม่ดียังไงเนี่ยเราเองไม่จะไม่พูดตรงนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราอ้างกันแบบนี้เนี่ยนะครับศาสนาของท่านนบีเนี่ยมันก็ จะไม่รู้นะมันจะเป็นยังไง ในความรู้สึก ของอิสลามนะครับเพราะว่าเราใช้ความคิดเราใช้อารมณ์มาตัดสินแล้วก็เอามาประพฤติปฏิบัตินะครับอันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยเราก็จะต้องออกห่างโดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยนะครับอะไรที่ไม่ใช่แนวทางของท่านนบีเนี่ยเราเอง ผมเองเนี่ยผมก็จะไม่มาพูดในเรื่องของศาสนาหรอกครับเรื่องของศาสนาเนี่ยเราเองเราก็ควรที่จะเอาคำพูดของท่านนบีนั้นเอาการปฏิบัติเอาการยอมรับของท่านนบีนั้นมาประพฤติใช้มาปฏิบัติใช้มาสั่งมาสอนมาเรียนกันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ถ้าแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราไม่พบว่าท่านนบีทำเราก็ไปดูในแบบอย่างของคูลาฟาอิรอชิดีนทั้งสี่ท่านอบูบักรอุมัรอุสมานแล้วก็อาลีนะครับว่า มีไหมที่ทั้งสี่ท่านนี้ได้ประพฤติปฏิบัติเอาไว้หลังจากที่ท่านนบีตายแต่ถ้ามีนะครับเราก็สามารถเอามาปฏิบัติได้เพราะว่าท่านนบีนั้นรับรองถึงการกระทำของบุคคลทั้งสี่ท่านนี้นะครับว่าถ้าฉันตายไปเนี่ยนะครับ ให้ถ้าไม่มีในแบบฉบับของฉันก็ให้ยึดเอาตามแบบอย่างของคุลาฟาอิรอชิดีนทั้งสี่ท่านได้เลยอันนี้ก็เป็นคำพูดที่ท่านนบีได้รับรองเอาไว้นะครับอีกหะดีษบทหนึ่งนะครับ ซึ่งหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับได้ถูกบันทึกโดยอันนาซาอีนะครับแล้วก็อบูดาวูดนะครับ ท่าน <coughs> รายงานจากอันอุซามะห์บินเซดรอฎิยัลลอฮุ อันฮุกอละกุนตุยารอซูลุลลอฮ์ ลัมอารอกะตะซูมุมินชะฮริมินัชชุฮูริมาตะซูมุมินชะบาน นะครับ ฉันนั้นไม่เห็นท่านนบีที่จะบวชนะครับเดือนไหนเนี่ยนะฮะนอกเสียจากว่าเดือนไหนเนี่ยมากเป็นพิเศษนอกจาก เดือนชะบาน เดือนอื่นๆเนี่ยนะครับฉัน อุซามะห์บอกว่าไม่เห็นท่านนบีได้บวชเลยนะ ไม่เหมือนกับเดือนชะบานเนี่ยท่านนบีเนี่ยบวชเยอะนะครับว่าทำไม มันมีความแตกต่างยังไงมีความพิเศษยังไงนะครับนี่คือน่าจะเป็นความสงสัยของอุซามะห์บินเซดนะครับกอลาซาลิกะชะฮรุ ยะกฟะลุนนาซุอันฮุบัยนัรรอญับวะรอมฎอน ท่านนบีบอกว่านะครับเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่มนุษย์ หลงลืมหรือว่าเผลอเรอนะครับนั่นก็คือ ในเรื่องของการถือศีลอดมนุษย์นั้นได้มีการหลงลืมมีการเผลอเรอเดือนที่อยู่ระหว่างรอญับแล้วก็รอมฎอน นะครับ เพราะว่าเดือนรอญับเนี่ยบางคนก็ หยุดทำสงครามนะครับหยุดทำสงครามหยุด ไปทำนู่นทำนี่นะอะไรประมาณนี้นะครับก็พอเวลามาถึงเดือนชะบานเนี่ยนะครับผู้คนส่วนใหญ่อาจจะหลงลืมอาจจะเผลอเรอได้นะครับ วะฮุวะชะฮรุน ยุรฟะอูฟีฮิลอามาลีอิลาร็อบบิลอาลามีน และท่านนบีก็บอกว่าเดือนนี้เนี่ยหมายถึงเดือนชะบานเนี่ยเป็นเดือนที่ การงานเนี่ยจะถูกยก ไปยังพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลกก็หมายความว่าการงานของพวกเราเนี่ยนะครับจะถูกยกขึ้นไปจะถูกนำเสนอขึ้นไปหน้าที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะอุฮิบบุอัยยุรฟะอามาลีวะอานะซออิมุนและท่านนบีก็บอกต่อไปอีกว่าฉันนั้นรักหรือว่าชอบที่จะยกงานการของฉันเนี่ยนะครับ ให้ไปยังหน้าที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนชะบานนี้วะอานะซออิมุนและฉันก็ถือศีลอดนะครับนี่คือคำพูดนี่คือแบบอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้พูดเอาไว้นะครับว่าเดือนชะบานนั้นเป็นเดือนที่การงานต่างๆเนี่ยจะถูกนำเสนอจะถูกยกขึ้นไปหน้าที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งท่านนบีเองเนี่ยก็ปรารถนาก็อยากที่จะให้งานการในเรื่องของการอิบาดะห์เนี่ยของท่านนบีของตัวท่านเองเนี่ยนะครับถูกยกไปณที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกันและท่านนบีก็ทำการถือศีลอดวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราทำความดี เราทำสิ่งที่เป็นแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับแน่นอนการงานเนี่ยนะเราก็จะถูกยกไปณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการถือศีลอดในเรื่องของการทำซอดาเกาะห์ทำคุณงามความดีอ่านกุรอานเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับสามารถเป็นคุณงามความดีได้เลยนะฮะแต่เพราะว่าการอ่านกุรอานเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยเราสามารถอ่านได้ทุกวันนะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาเจาะจงการอ่านในวันนี้ในวันนั้นอ่านซูเราะห์นั้นอ่านซูเราะห์นี้นะครับแล้วก็ทึกทักไปว่านี่เป็นศาสนานี่เป็นแบบอย่างนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผมเองไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าสิ่งที่พี่น้องกระทำนั้นเป็นพฤติเป็นแบบอย่างของท่านนบีหรือเปล่าแน่นอนนะครับถ้าเราจะพิจารณาด้วยกับตัวบทหลักฐานแล้ว ท่านนบีเองไม่ได้มีแบบอย่างในเรื่องของการละหมาดในเรื่องของการอ่านกุรอานพิเศษเลยว่าเจาะจงในเดือนชะอ์บานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ำที่25หรือว่าคืนที่25หรือคืนที่15นะครับไม่ใช่25 15นะฮะซึ่งในภาษาอาหรับเขาเรียกว่านิสฟุชะบานครึ่งหนึ่งของเดือนชะบานก็คือวันที่15นะครับ ในบ้านเราเนี่ยก็จะมีเห็น แปลกๆเยอะแยะนะในพฤติกรรมในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเองหรือว่าผมเองเนี่ยก็เคยนะฮะทำขนมเอาขนมมาจากบ้านเนี่ยเอา ไปที่มัสยิดนะครับพอหลังละหมาดมักริบพอได้เวลามักริบก็มีการกินมีการอะไรกันนะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยเราก็เป็นเด็กเราก็ชอบที่จะมาสนุกสนานแบบนั้นกินขนมของเรากินขนมของพี่น้องมุสลิมที่เอามารวมกันที่มัสยิดนะฮะมันก็เป็นบรรยากาศหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะก็เชื่อว่าในยุคนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับอาจจะพอมีมั่งพฤติกรรมแบบนี้แต่แน่นอนก็คงจะน้อยลงไปแล้วแหละนะฮะเพราะว่าการเรียนการสอนในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยพวกเราเองเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับอาจจะพูดได้ว่าประมาณ 90% แล้วนะครับเรานั้นมีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาสิ่งไหนที่เป็นเรื่องของบิดอะห์เป็นเรื่องของอุตริกรรมเราก็เลิกเราก็ไม่ทำสิ่งไหนที่เป็นแบบอย่างเป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราก็นะครับ นะครับกัดเอาไว้ด้วยฟันกรามนะยึดเอาไว้ให้แน่นแล้วก็ปฏิบัติให้เคร่งครัดใครจะบอกว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่อวดอาเลมอวดรู้อวดอะไรอันนั้นก็เป็นคำพูดของสังคมนะครับเราเองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับตรงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไปยุ่งอยู่กับคำพูดของสังคมเนี่ยแน่นอนนะครับเราเองเนี่ยไม่ได้อะไรเลยจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าอยู่ไปแคร์อยู่ไปอะไรกับสังคมนั้นนะครับไอความถูกต้องในเรื่องราวของศาสนาก็ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติแน่นอนนะครับชาบานนี้ผมเองแล้วก็อยากจะรณรงค์ให้กับพี่น้องนะครับทำการถือศีลอดวันนี้ชะบานจะเหลือกี่วันก็แล้วแต่นะครับเราก็บวชกันฮะจะบวชได้3วัน4วัน5วันในเดือนชะบานนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นั่นหมายความว่าเรานั้นสนองเจตนารมณ์ในคำพูดในการปฏิบัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของการถือศีลอดในเดือนชะบานนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเวลาหมดวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุสตอฟาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์